DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
พูดคุยกับคุณเดชธนาฟางสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสัปดาห์นี้นะคะหุ้นตัวไหนกราฟสวยๆน่าเข้าไปเก็งกำไรบ้างคะ
วันนี้จริงๆเราคาดหวังการ rebound ของทั้งหมดนะฮะแม้แต่ตัวฮั่งเส็งเองนะครับ แล้วก็ตัวฮั่งเส็งเองแต่ว่าหุ้นที่เราเลือกวันนี้เราเลือก 1211 นะฮะเป็น BYD นะครับ ก็เป็นลักษณะหาจังหวะซื้อ call นะฮะเก็งกำไรมองขึ้น แล้วก็ลุ้นนะครับราคาหุ้นเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นต่อเนื่องนะครับจุด stop เราใช้ราคาต่ำสุดวันนี้ก็ได้ หรือใช้ราคาต่ำสุดของรอบนะครับ ราคาต่ำสุดของรอบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 186.7 เหรียญนะครับโดยประมาณนะครับแต่ที่เหลือก็คือหาจังหวะเล่นได้เลยครับผม
ค่ะก็คือกราฟสวยเลยใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่คือจริงๆคือต้องเรียนทุกคนว่าจริงๆกราฟของฮ่องกงเนี่ยมันพยายามที่จะเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาขึ้นเกือบทุกตัว เพราะฉะนั้นคือเรากำลังแข่งกันเฉยๆแล้วว่าเอ้ยตัวไหนมันขึ้นแรงขึ้นเร็วกว่ากันเพราะฉะนั้นที่เราพยายามทำให้หลากหลาย
ค่ะ
แล้วก็วันนี้เราก็เลยหยิบยกตัวที่เด่นที่สุดขึ้นมาก็คือ BYD ครับผม
ค่ะได้ค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณกลยุทธ์ในเช้าวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะหุ้นเด่นเป็นตัวของ BYD นะคะในตลาดหุ้นฮ่องกงค่ะท่านสามารถเทรดผ่าน DW ของ 28 Macquarie ได้นะคะเป็น DW ที่อ้างอิงกับหุ้นฮ่องกงค่ะมีหลายตัวให้เลือกแต่ว่าจากที่นักวิเคราะห์วิเคราะห์กราฟวิเคราะห์โมเมนตัมวิเคราะห์สแกนให้ท่านแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าเลือกเป็นตัว BYD นะคะแล้วก็มองตลาดหุ้นฮ่องกงมีโอกาสที่จะ rebound ด้วยนะคะก็สามารถที่จะเล่น long call ได้นะคะผ่าน DW28 ค่ะ BYD นะคะ COM 28C2407A ค่า Gearing 5.8 Sensitivity 0.1 นะคะทุกท่านสามารถเทรด DW นะคะผ่าน บริษัทหลักทรัพย์ Macquarie ได้นะคะหมายเลข 28 ค่ะมีทั้งตลาดหุ้นฮ่องกงตลาดหุ้นสหรัฐและก็ตลาดหุ้นไทยด้วยนะคะสามารถที่จะติดตามบทวิเคราะห์จากนักวิเคราะห์ทางไลน์ได้นะคะเพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ @thaidw หรือสแกน QR Code ข้างจอนะคะรวมไปถึงท่านที่ต้องการที่จะเข้าไปติดตามกิจกรรมดีๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook ของบริษัทหลักทรัพย์ Macquarie และอีกหนึ่งช่องทางนะคะนั่นก็คือช่องทางนะคะทางด้านของเว็บไซต์ค่ะสามารถเข้าไปดูซีรีส์แล้วก็เลือกตาราง Gearing ได้ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.com.